โอเคอาจจะอยู่ยาวสี่ปีแต่เรื่องของการเลือกตั้งสโมสรเล็กๆน้อยๆยิบย่อย
อืม ครับ อืม
นะครับที่บางทีอาจจะมีตัวตนแต่ทำกิจกรรมปีนึงไม่ถึงเท่านี้เท่านี้
อืมอืม
จะต้องไม่ได้มีสัดส่วนในการเลือกตั้งมากเท่าสโมสรใหญ่
อืม
ธรรมนูญใหม่ควรต้องเป็นแบบนี้
ครับ คือสำคัญก็คือว่าถ้าเราจะแก้เนี่ยเราควรทำให้มันเสร็จไปตั้งนานแล้วเพื่อพร้อมใช้งานใช่ไหม
ครับ อืม ฮะ
นัดประชุมใหญ่สามัญประจำปีมีการลงทะเบียนสองในสามอะไรก็ว่ากันไปตามที่ธรรมนูญบอกแต่ว่าเราชอบมาพอใกล้เลือกตั้งแล้วเราชอบมามาเร่งกันตอนเนี้ย
อืม
มันก็น่าแปลกอยู่อย่างเดียวเท่านั้นเอง
ครับ
ใช่ไหม
ก็มีอะไรหลายอย่างที่มัน Thailand Only เหมือนกันนะเราอยู่ในวงการนี้บางทีก็ต้องกินยาทำใจนะ
อ่าอันนี้เรา อันนี้เราพูดด้วยเหตุผลนะอ่าแต่ว่าก็ยังไงก็ตามแต่ขอให้การเลือกตั้งเป็นไปด้วยอ่าความบริสุทธิ์ยุติธรรม
ครับครับ อย่าวุ่นวายเหมือนเมื่อครั้งที่แล้วนะฮะเพราะมันส่งผลให้หลายคนได้รับผลกระทบแล้วก็ปวดหัวกันไปด้วยตามๆกันจะบอกว่า
อ่า นะครับ ปวดหัวเยอะตกลงมี จะมีผู้ท้าชิงไหม
ต้องมีอยู่แล้ว
มีจะเปิดตัวยัง
เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะ
อืม
มีแหมพี่เขาพูดหลายรอบไม่เคยพูด The Old Soldier Never Die จริงๆเลยนะฮะ
<laughs>
The Old Soldier Never Die มีการนัดกินข้าวกับผู้ยิ่งใหญ่
อ่า
นะ
ทางฝั่งไหน
ทั้งฝั่งทั้งเนี่ยทั้งภาคอีสานเนี่ย
หรือว่า หรือว่าทั้งสองฝั่งอ๋อโอ้โห
คือคือคุณสมบัติของ
พูดอย่างนี้
The Old Soldier Never Die
ไม่ใช่ถ้าพูดถ้าพูดอย่างนี้ก็บอกไปเลยก็ได้
เขาบอกว่าคุณสมบัติของ
<laughs> อ่า
The Old Soldier Never Die คือ
ครับ
ไปได้ทุกที่ทุกฝั่งเหมือนกัน
โอ้ไปได้ทุกที่เลยเหรอ
นะฮะ
ไม่น่าชงนะ
แต่ตัวตัวแกเองเนี่ยคงไม่ลง
อ่า
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
แต่ว่าไอ้แกมีคะแนนเสียงแม้ว่าปัจจุบันจะน้อยนิดลงไปกว่าเดิมเยอะเนี่ย
อืม
แต่มันก็มีคะแนนเสียงอยู่ในมือ
คือพูดง่ายๆว่าก็ยังมีบทบาทในการเลือกตั้งอยู่
ใช่ใช่ยังมีแม้ว่าอาจจะสมัยก่อนอาจจะมีมากแบบ
อยู่ที่ว่าจะโอนไปฝั่งไหน
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวนี้อาจจะเหลือสัก
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นมีค่าผันแปร
อืม
เพราะว่าถ้าเป็นการเลือกตั้งที่สูสีกันเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้อาจจะตัดสินชัยชนะได้
ครับ
นะฮะ
อ่ะติดตามกันนะฮะ
ครับ
เรื่องอื่นๆในการประชุมสภากรรมการนะครับคุณวรวีเองก็บอกว่าวินนี่ you shut up นะฮะ
นะ
ไม่ต้องวิพากษ์วิจารณ์อะไรแล้ว
ครับ
ครับเพราะว่ามันไม่เกิดประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับก็เลยบอกว่าวินนี่ก็
อืม
หยุดวิพากษ์วิจารณ์เสียที
ทำเอ่อให้ทำงาน
ให้ทำงานนะครับแล้วก็เรื่องของเกมอุ่นเครื่องเนี่ยทีมชาติไทยก็จะเดินทางไปที่กาตาร์ตามกำหนดเดิมนะครับ
อืม
ไม่ได้มีการยกเลิกนะฮะเพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากวันที่สิบแปดมีนาคมเนี่ยมาเล่นในวันที่สิบเจ็ดมีนาคม
อืม
ก็เร็วขึ้นหนึ่งวัน
ครับ
หลังจากนั้นก็จะบินเข้าเลบานอนเพื่อเล่นกับเลบานอนในวันที่ยี่สิบสองมีนาคมนะฮะ
ก็ตอนนี้การแข่งฟุตบอล
เอเชียนคัพรอบคัดเลือก
ไทยพรีเมียร์ลีกในนัดที่สามมั้ง
อืม
ในวันที่สิบสามมีนาได้เลื่อน
ครับ เลื่อนไปแล้วครับ
ได้ถูกเลื่อนไปแล้วนะฮะเก้าคู่เพื่อไปเตะวันที่ยี่สิบเจ็ดแทน
อืม ครับ
ใช่ไหมฮะเพื่อที่จะให้ทีมชาติไทยนั้น
ใช่ครับ
<coughs> มีระยะเวลาในการเดินทางไปที่ประเทศกาตาร์
ครับ ใช่ครับ
ได้ฝึกซ้อมมันเต็มที่ก็คือหมายถึงว่า เฮือกสุดท้ายของวินนี่เนี่ย
ครับ
นะครับเขาก็พยายามที่จะให้มันมีความพร้อม
อืม
นะครับเพื่อที่
ครับ
เขาเรียกว่า ผลการแข่งขันออกมาแล้ว
อืม
ตัวของวินฟรีดเชฟเฟอร์ก็จะต้องยอมรับว่า
ครับ
เมื่อเราจัดให้พร้อมขนาดนี้แล้วเนี่ย
อืม
นะครับจะต้องยอมรับในผลการแข่งขันที่ออกมา
คือจะไม่มีข้อแก้ตัวอีกแล้ว
ถูกต้อง
นะฮะก็จะก็จะตามแผนนี้
นะฮะ อืม
นะครับเรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของทีมศรีสะเกษกับอีสานยูไนเต็ดครับพี่บี
ครับ
คุณวรวียืนยันนะฮะว่าสิทธิ์ในการทำทีมเนี่ยเขาจะคืนไปให้กับศรีสะเกษ
อืม
แต่มันไม่สะเด็ดน้ำเพราะเขาบอกว่าวันที่
ครับ
ยี่สิบหก กุมภาพันธ์เนี่ยจะเรียกผู้บริหารทั้งสามคนนะครับก็คือคุณธเนศเครือรัตน์คุณสมบัติเกียรติสุรนนท์แล้วก็คุณสรศาสตร์ศรีธัญญารัตน์เนี่ยมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้สมาคมฟุตบอลเป็นผู้ชี้ขาด
คุณว่าคุยกันได้ไหม
ผมว่ามันช้าไป
อืม
เพราะว่าไทยพรีเมียร์ลีกจะเปิดสนามสัปดาห์หน้าแล้ว
ครับ
ชัยนาทปวดหัวตึ๊บเลยไม่รู้จองโรงแรมที่ไหน
จะไปไหน จะไปที่ไหนดี
ไม่รู้จะไปจองโรงแรมที่ไหน
ก็แนะเสี่ยแฮงค์ให้ซื้อเต็นท์ รอไว้ถึงเวลาว่าอยู่ในจังหวัดไหนก็นอนเต็นท์
เออคือบางยีเนี่ยบอกว่าสมาคมฟุตบอลเนี่ยจะให้สิทธิ์คืนศรีสะเกษ
ครับ
แต่ถ้ามีการร้องเรียนไปที่ฟีฟ่าแล้วฟีฟ่าสั่งมายังไงเนี่ยก็ต้องยึดตามฟีฟ่า
ก็ก็ต้องใช้เวลาเวลาพอสมควรนะ
นั่นน่ะสิไทยลีกมันจะเปิดแล้วว่า
อ่า สมมติว่าเล่นไปสักประมาณห้านัด
อืม
ฟีฟ่าสั่งแล้วกลับไปอีสานเหมือนเดิมอะไรงงกันนะ
เออ นั่นน่ะดินั่นน่ะดิ
งงกัน ผมว่านะทั้งสามท่านเนี่ยซึ่งไม่รู้ว่าเป็นเป็นข้อเรียกร้องที่เป็นไปได้หรือเปล่า
อืม ครับ
ลองคุยกันอีกทีฮะ
อืม
เขาบอกเวลาคนเราเนี่ยโกรธกันนะ ให้ลองนึกถึงวันที่เราเคยหวานชื่น
อืม
ที่เราเคยเป็นเพื่อนกัน
ครับ
ตายแทนกันได้
อืม
แล้วก็ลองจับมือกันลองพูดคุยกันซิว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้น
ครับ
อะไรที่มันจะลงตัวพบกันคนละครึ่งทางเพื่อที่ทุกท่านเนี่ยต้องตอบตัวเองว่ารักฟุตบอลเปล่าอยากทำฟุตบอลเปล่า
อืม ครับ
ถ้ารักฟุตบอลอยากทำฟุตบอลนะครับก็ทิ้งเสียสละทิ้งเรื่องที่มันบาดหมางเนี่ยเอาไว้เบื้องหลังนะครับแล้วก็มาลองหาจุดลงตัว
ครับ นั่นน่ะดิ
ในการทำฟุตบอลดีกว่าผมว่านะ
แล้วมันทำได้หรือเปล่าพี่มัน
ไม่รู้ทำได้หรือเปล่า
มันทำได้ถ้าทำได้คงไม่ย้ายออกมาจากศรีสะเกษมั้ง
เพราะว่ามนุษย์เนี่ยสิ่งที่เป็นสิ่งขัดขวาง ความสมานฉันท์คือกิเลสฮะ
ครับ
ถ้าหากว่ายังมีกิเลสเนี่ยมากกว่า ในตัวของตัวเราอยู่เนี่ยซึ่งมันก็ทำให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นลำบากเหมือนกัน
ครับ ใช่
นะครับ
มันเรื่องใหญ่เลยนะครับนักฟุตบอลของอีสานยูไนเต็ดจะไปอยู่ที่ไหน
คุณธเนศเขาบอกเขาพร้อมอ้าแขนต้อนรับนะ
อ่าแต่สัญญาอยู่อีสานอ่ะ
นั่นเด็เขาจะฉีกสัญญาให้หรือเปล่า
เออ นั่นน่ะสิ
นะครับแล้วมาถึงอยู่ศรีสะเกษแล้วเนี่ยจะได้เงินเดือนเท่าไหร่ค่าจ้างเท่าไหร่
แล้วโค้ชปั้มบรวรรณชิตวนิชเพิ่งเซ็นไปอ่ะทำไง
จะไปไหน จะไปไหน
นั่นน่ะสิ
บอกโค้ชต้อมเขาคงไม่ยอมไปมั้ง
ก็ไม่รู้
เขายังมาโค้ช
เรื่องใหญ่นะฮะอ่ะก็ติดตามกันต่อไปเนาะ
ครับ อืม
ช่วงนี้ไปเบรกกันอีกช่วงหนึ่ง
ครับ
นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ายังมีข่าวสารอีกเยอะแยะมากมายครับ
ครับ
ส่องส่องส่องบอลไทย ส่องส่องส่องบอลไทย คุณจะได้รู้ คุณจะได้เห็ น ส่องส่องกล้องบอลไทย
เป่าประกาศทุกความเคลื่อนไหวในวงการกีฬา สะท้อนมุมมองจากผู้ชมกองเชียร์และแฟนกีฬาทั่วไทย พื้นที่นำเสนอมิติใหม่กับกีฬาที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน สหภาพกีฬา พื้นที่ของคนกีฬาอย่างแท้จริง ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ออมซ่ามาทั้งแก๊ง รายการ comedy กีฬาที่มีความฮามาเป็นอันดับหนึ่ง พร้อมเปิดโอกาสให้คุณได้ร่วมสนุกกับเกมชิงของรางวัลสุดพิเศษ พบกับออมและพี่ๆชาวแก๊งได้สดๆ ทุกคืนวันอังคารตั้งแต่เวลา สามทุ่มถึง สี่ทุ่ม ทางช่อง tsportsch ที่นี่ที่เดียว
ส่องส่องกล้องบอลไทย ส่องส่องกล้องบอลไทย คุณจะได้รู้ คุณจะได้เห็น ส่องส่องกล้องบอลไทย
เอาละครับกลับมาส่องกล้องบอลไทยกันต่อ เอ็ม เอส มาเพียบเลยนะวันนี้นะครับอ่ะ
เยอะแยะมากมาย
เดี๋ยวผมเลือกหนึ่งอันก่อน
ว่า
เขาถามผมว่าพี่บีครับบังยีนำเรื่องล้มบอล เอฟ เอ ครับมาพูดเพื่อต้องการจะเป็นนายกอีกสมัยใช่หรือไม่ ก็ ประเด็นที่ว่าคุณวรวีจะอยากจะเป็นนายกอีกสมัยใช่หรือไม่
อืม
คุณวรวีอยากเป็นนายกต่ออยู่แล้วครับ
ครับ
นะฮะก็ประกาศชัดเจนอยู่แล้วว่าจะลงเลือกตั้ง
ยืนยันชัดเจนอืม
ในครั้งนี้
ครับ
ส่วนจะเลือกไม่เลือก
อืม
หรือจะได้หรือไม่ได้ อันนั้นไม่รู้
อีกเรื่องหนึ่ง
ส่วนในเรื่องที่นำเรื่องล้มบอล เอฟ เอ ครับมาเพื่อที่จะเป็นอันนี้
ครับ อืม
ผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ ที่จะต้องที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันแล้วแต่มุมมองแต่ละคนอ่ะ
อืม
แล้วแต่มุมมองนะครับ
คือมันทำให้คิดกันได้ไปหลายอย่างอะฮะ
อ่ามันมันมันแล้วแต่มุมมองก็แล้วกัน
อย่างที่บอกว่ามันไม่ควรเป็นข่าวแต่เผอิญมันเป็นข่าวปุ๊บคนก็คิดไปได้หลายอย่างเลย
ใช่ มันก็คิดไปได้หลายอย่างถูกต้องนะครับถ้าถ้าเกิดว่ามันเป็นบทสรุปออกมาแล้ว
ครับอืม ครับ
ปังปังปังว่ามันเป็นทีมนี้ที่ไปกระทำความผิด
อืม อืม
ผมว่าอันนั้นก็ช่วยเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้
ครับ
นะครับก็ ต้องแยกออกจากกันเหมือนกันนะ
ครับ
ไอ้เรื่องถามว่าแกอยากจะเป็นนายกอีกสมัยนะอยากจะเป็นแน่นอน
อยากเป็นอยู่แล้วอ่า
นะครับแต่ว่าพอเรามีเรื่องของเนี่ย เอฟ เอ คัพมีเรื่องของอะไรมาเนี่ยนะครับในตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องบอกว่า ก็เหนื่อยนะฮะในเรื่องของฟุตบอลไทยในเรื่องของในแง่ของเรื่องของภาพลักษณ์ต่างๆนะครับแต่ตอนนี้
ครับ อืม
ที่ผมบอกแหละ แม่ผมก็เลยเขียนไว้ในกาวกีฬาไทยรัฐด้วยว่าทุกอย่างมันเป็นเรื่องของกรรมเหมือนกัน นะถ้าใครทำอะไรเอาไว้
ครับ
คิดไม่ดีเดี๋ยวกรรมจะตามย้อนมาเล่นงานเองทุกๆเรื่องครับถ้าเราเป็นพุทธศาสนาพุทธศาสนิกชนก็
อืม กรรม
จะได้รู้กันนะฮะ
กรรมกรรมคือผลของการกระทำ
ใช่ครับ
คำพระท่านว่าเนาะ
อืม
เอาช่วงนี้ไปคุยกันเรื่องของฟุตบอลไทยคม เอฟ เอ คัพดีกว่านะฮะ
ครับ
ก็ล่าสุดนี้นะครับมูลนิธิไทยคมก็ยืนยันที่จะต่อสัญญาออกไปอีกนะครับด้วยวงเงินสามสิบล้านบาทนะครับ
อืม
โดยการเซ็นสัญญาสนับสนุนรายการนี้ออกไปอีกสามปีนะฮะก็จนกระทั่งถึงปีนู้นเลยนะครับถึงปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเลยนะฮะ
ครับ
นอกจากนี้นะครับก็ยังมีการจัดกิจกรรมมูลนิธิไทยคม เอฟ เอ คัพฟุตบอลแคมป์ด้วย นะครับก็จะเป็นการเฟ้นหาสิบเอ็ดเยาวชน ฝีเท้าดีนะครับรับทุนการศึกษาแล้วก็เรียนจนจบปริญญาตรีเลยทีเดียว
อืม
นะครับก็วงเงินทั้งหมดที่ให้การสนับสนุนเนี่ยสามสิบล้านบาท นะครับโดยการแข่งขันฟุตบอลมูลนิธิไทยคม เอฟ เอ คัพเนี่ยก็จะเปิดสนามแข่งขันรอบคัดเลือกในวันพุธที่สิบสามมีนาคมนี้นะครับก็จะแบ่งการแข่งขันออกเป็นแปดรอบนะฮะแต่ละรอบใช้วิธีการจับสลากประกบคู่แข่งขันแล้วก็แน่นอนครับไม่มีที่ว่างสำหรับผู้แพ้
ครับ
รายการนี้เล่นกันแบบน็อกเอาท์เลยนะฮะก็สนใจสมัครการแข่งขันได้นะครับสำหรับทีมใน
อืม
เอ ไอ เอส ลีกภูมิภาคแล้วก็ทีมในถ้วยพระราชทานขอคองอเนี่ยติดต่อได้ที่สมาคมฟุตบอลประเทศไทยเลย
ครับผม
ทีมแชมป์รับเงินรางวัลสามล้านบาทนะครับแล้วก็ได้สิทธิ์ไปเล่น
อืม
เอ เอฟ ซี Champions League ซึ่ง
ครับ
จะเป็นรอบเพย์ออฟในในฤดูกาลที่และฤดูกาลหน้าแล้วก็จะได้เล่นฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานประเภทกด้วย
อืม
นะครับรองแชมป์ก็ได้ ห้าแสน บาทครับแล้วก็ยังมีรางวัลพิเศษเป็นรถจักรยานยนต์ Honda พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ มูลค่า แปดหมื่น บาทมอบให้กับนักฟุตบอลยอดเยี่ยม
รับไป
นะครับดาวซันโวแล้วก็โค้ชยอดเยี่ยมด้วย
ครับผม
นะครับก็เป็นฟุตบอลสนุกสนุกนะฮะ เอฟ เอ ครับก็คือการชิงถ้วยของสมาคมฟุตบอลนะเข้าใจง่ายๆ
อืม
นะครับเราก็ลอกแบบมาจากอังกฤษ
ผู้แพ้ไม่มีสิทธิ์ได้สัมผัสแชมป์
ไม่มีเลย
นะครับก็ตรงนี้มันเป็นไฮไลท์ของมันนะฮะ
ครับ ครับผม
มาดูการเปิดตัว
อืม
นะครับของสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดแชมป์ไร้พ่ายเมื่อปีที่แล้วครับ
ครับ อืม
เปิดตัวได้ยิ่งใหญ่อลังการทีเดียวผมก็ไปร่วมงานนะ
อ่าเป็นไงพี่
นะฮะ ก็นั่นแหละเห็นแขนผมไหมสีน้ำเงินน่ะ วันนั้นผมไม่รู้เป็นไงดันใส่เสื้อสีน้ำเงินไปอยู่คนเดียวฮะอยู่ในงานที่เหลือเขาแดงหมดเลยฮะ
ครับ
ใส่เสื้อทีมชาติไทยไป เสื้อแดงไม่มีฮะ
อ่า
เออนี่ก็เป็นคุณพงศักดิ์ผลอนันต์นะฮะ
ครับ
ก็เป็นบอร์ดบริหารใหญ่ของทีมแล้วก็คุณปราโมท นะครับเตชะสุพัฒน์คุณเป็นผู้บริหารของ เอส ซี จี
อืม
นะครับ
เสื้อสวยเสื้อลำลองสวย
ครับอันนี้เป็นเสื้อลำลองสวย
ครับ
ส่วนเสื้อ ยูนิฟอร์มชุดแข่งซึ่งเดี๋ยวเขาจะมีการเปิดตัวกันขึ้นมานะก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เหมือนกัน
อืม ว่า
คือมาตรฐานเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเสื้อต้องยอมรับว่าเสื้อเมืองทองเมื่อปีที่แล้วสวยมากนะ
ครับ ครับ
นะครับหลายคนอยากได้เป็นเจ้าของแต่พอมาปีนี้
อืม
ดูเรียบเกินไปหรือเปล่า
ครับ
ใช่ไหมดูง่ายหรือว่าเรียบเกินไปหรือเปล่าแต่เขาบอกว่ามันเป็นเรโทรเป็นการย้อนยุคบางคนที่ชอบอะไรที่มันเรียบๆนี่ดูนะจะคล้ายๆกับสโมสรเอเวอร์ตัน
อืม อ่า
แต่เอเวอร์ตันมันเป็นสีของไนกี้ใช่ไหมฮะ
น้ำเงิน
สีน้ำเงินแล้วก็มีขีบขาว
ครับ
อันนี้เปลี่ยนเป็นแดงดำ นี่ครับ
ก็สวยดีนะผมว่าก็ก็ก็สวยดี
ก็นี่ไงอย่างมุมมองของบับเบิ้ลเนี่ยบับเบิ้ลบอกสวยไงแต่ว่า
อ่า ตัวตัวเนี้ยสวยตัวดำขาวเนี่ย
อ่าก็บอกว่าในส่วนนี้คือคลาสสิก
ครับ
ใส่เมื่อไหร่ก็ได้ไม่รู้เบื่อแต่บางคนที่เขาชอบความหวือหวาชอบลวดลายสีสันเขาบอกแหมไม่สมราคาเลยแพงเกินไปไม่เห็นมีลวดลายอะไรเลยอะไรอย่างนี้ก็มี
อืม ครับ เออ คือบางทีการคาดหวังเนี่ยมันก็
ใช่ไง
มันคาดหวังสูงไงโอ้โหนี่นายแบบเลยฮะ
อ่า ไหนแบบฮะ
เจ้าดอยนะฮะ
ที่บางคนเขาบอกว่าคนที่ที่ใส่ใส่เสื้อชุดแข่งตัวจริงมาในวันนั้นเนี่ยมันแยกออกเลยนี่ตัวจริงอันนี้ตัวสำรอง
เจ้าดน
<laughs> ส่วนคนที่ใส่สูทนี่คือพวกสำรองลอยแพไม่ได้ลงเป็นอย่างนี้เลยนะ
โอ้โห นี่ชัยณรงค์ทาทองเด็กใหม่โอ้โหนี่เป็นไง
นี่ นี่ฮะ
นี่ลูกชายนะเด๋อ
อันดันบาลคัตบอกอย่ามาจับผมใส่สูทนะ
ธิติพันธ์พ่วงจันทร์
ครับผม
คือเมืองทองเนี่ยเขาจะมีครบชุดเลย
เออ ใช่
จะมีชุดสูทด้วยเวลาเดินทางไปแข่งขัน เอ เอฟ ซีแชมเปี้ยนลีก
อันนี้มงคลนำนวดใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า
นี่โอ้โห
ชุดชุดสำรองเขาสวยนะสวยดีสวยดี
ศิวกรจะขุประสานนะครับอาทิตย์ดาวสว่าง
อืม
ตกลงก็มีสามสามเวอร์ชันนะพี่
ครับมีสามเวอร์ชัน
ก็ต้องมีทีมเหย้าทีมเยือนแล้วก็มีสีที่สาม
เขาบอกว่าการที่ทำสีแดงออกมาเรียบๆเนี่ยเพราะเขาบอกว่าแฟนบอลเนี่ยยังไงก็ต้องซื้อทีมชุดเหย้าสีแดงอยู่แล้ว
อืม
แต่ชุดเยือนถ้ามันสวยเนี่ย
ครับ
ก็จะกระตุ้นยอดขายเป็นเรื่องของระบบ marketing เหมือนกัน
เออ
อ่าขึ้นมาได้อีก
คือเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ผมก็เน้นไปชุด
step หนึ่ง ก็ต้องคิดอ่ะ
ผมก็เน้นไปที่ชุดทีมเยือนนะผมว่ามันสวยกว่าทีมเหย้า
ฮะ เออ
หลายๆทีมนะฮะ
ครับ
นี่ก็เป็นนักเตะใหม่นะครับสลามุตมาสุกันไปนี่ปิยพลบรรเทานะฮะ
อืม
ก็เปิดตัวไปเรียบร้อยตกลงงบประมาณใช้เท่าไหร่กันแน่
งบประมาณเนี่ยนะฮะสำหรับการทำทีมเนี่ยเขาใช้ที่ตัวเลขสองร้อยล้าน
ครับ
นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเขาบอกว่าเงินที่เขาได้มาจากสปอนเซอร์รวมกับเงินที่ได้มาจากทางบริษัทแม่คือสยามสปอร์ตอะไรพวกนี้รวมๆกันแล้วเนี่ยตกสามร้อยล้าน
เยอะที่สุดแล้วมั้ง อืม ครับ โอ้
บอกว่ามันต้องมีงบที่จะใช้เนี่ยสองร้อยล้าน
อืม
แต่ถ้ามันขาดซึ่งขาดมันจะขาดอยู่แล้วล่ะมันไม่มีเหลือหรอกบับเบิ้ลรับประกันว่าไม่มีเหลือทำบอลเนี่ย
ทำบอลทำบอลไม่มีเหลือฮะบอลเมืองไทย
ไม่มีเหลือทำบอลก็เหมือนกับการก่อสร้างมันจะบานปลายไปเรื่อย
ครับ
นะครับยิ่งต้องไปเตะหลายถ้วยทั้งถ้วย เอ เอฟ ซี ถ้วยโน้นถ้วยนี้เนี่ย
อืม ครับ
ผมว่าสามร้อยล้านบางคนบอกสามร้อยล้านก็ไม่อยู่นะ
เด้อ
ถ้าเอาจริงยิ่งเข้าเข้ารอบลึกใช่ไหม
โอ้โห
เอาไม่อยู่เหมือนกันนะ
เงินเยอะมากนะสามร้อยล้านนี่เยอะมากนะฮะ
เยอะเยอะเยอะ นะครับนี่ยังไม่นับรวมการสร้างสนามแห่งใหม่
อืม
นะครับซึ่งอยู่ใกล้ๆทะเลสาบเริ่มแล้วฮะเริ่มแล้วฮะเป็น
สร้างยังตกลง สร้างสร้างยังโอ้โห
เริ่มที่จะไปไถดินไถอะไรแล้ว
ครับ
นะครับที่อีกประมาณสักห้าปี
อืม
คงจะได้ใช้กัน
อืม
คือเขาบอกว่าเป็นการ ย่อสังเวียนอาริอันส์อารีนาของบาเยิร์นมิวนิกอ่ะ
เหรอ
มาอยู่ในแถบนั้นอ่ะคิดดูว่ามันจะอลังการขนาดไหน
และและ ได้ชื่อสปอนเซอร์ไหมเขา เอส ซี จี อยู่แล้ว
เอส ซี จี เขาเป็นผู้ถือหุ้นของสโมสรอยู่แล้วนี่ใช่ไหม
อ๋อก็ได้ไม่ เอส ซี จี Stadium เหมือนเดิม
ก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
สามสามหมื่นห้าพันคน
อืม
ก็พอๆกันสนามฝึกนะ
ก็มากที่สุดในประเทศไทย
อืม
มากที่สุดในประเทศไทยสำหรับทีมสโมสรใช่ไหมฮะครับ
ครับ อืมเอาก็ติดตามกันนะฮะ
บอลไทยก็จะเจริญงอกงามกันไป
ครับ
นะฮะดีใจด้วยเลยแล้วเป้าหมายเป็นไงเป้าหมาย
อีกทีมนึง อ่าประมาณ